มาชมคลิปยาวครับผม ตึกแหหาปูหาปลาครับ
ครับ
ครับผมเข้า
ผมก็บ่ค่อยเกี่ยงเลยครับเรื่องตึกแหครับ
อ่า ใกล้ปีใหม่แล้วครับ
อันให้ของบ่ค่อยตึกหรอกครับเพราะว่าป่าบ่มี ครับพี่น้อง แหครับหน้าหนาวโอ้หนาวอยู่ดีเลยพี่น้อง มันหนาวธรรมดาเลย แตกบ่แตกเบิ่งครับ นี่คือ อ่านาเขาปีใหม่แล้วครับเป็นครั้งแรกของชีวิตที่เขา ปี หกแปด
เห็นไหม
ไล่เก่าเห็นยังเห็นอยู่เลย มันวานเลย
กินเขาอยู่
อาญะครับพี่น้อง
จะได้ปลดได้กันพี่น้อง ปลาดุกสองสามตัวอยู่ตอนที่เรียกแล้วมันที่มุน บุนี่ ได้ยักถุงเหรอเฮ้ย อย่างพะล่ะ
เจ็ดถุง
โอ้ตั้งใจหักจน
ไอ้เจอดุกกุยครับ
ใหญ่ดุใหญ่ดุใหญ่
ตัวแรกครับตัวแรกในชีวิตครับได้ใน
อื
ปีนี้ครับปีนี้
ม
ดุใหญ่อยู่นี่คอใหญ่อยู่พี่ดิ
เสี้ยนครับ
ป่าเข็งครับ
เสี้ยนสาครับ
เป็นสาครับ
เฮ้ย
เออดู
เฮ้ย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 
อืมกำคัด
อาญะครับพี่น้อง
อาเนี่ยโอ้ยของ
ยังกบละ
ไหนว่ากู โอ้ยโอ้ยหลุดจะเนาะบ่เข้าหูจักเทื่อ
บอกว่าอะไรนะ
อืม ปนละปนละ
อีปูวันหัวเอาไปนี่
ปูลายบ่
นี่มาปกครองยี่ต่ำปุ๊บปุ๊บเอาลงปรับเลย
ปลาดุกกันละต่ำเตือนซื่อๆ
บ่บ่ปลาดุกมันอยู่พื้น
อืม ต้องหัวขึ้นวะเตือน
บ่มันลวงครับคอ
อืมเจอเซียนสาครับ รักป่าเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อือสุดแล้ว
ให้หุ่นนาปานไปเพิ่น
รักเอาวะ
น้ำเย็นนี่ตอนละมันมันปาน
รถแถวมึงขึ้นรถ
แขนบ่ของปานมันเป็นนี่แหละ
ถูกมือไปพูดเลย
อืม
โอ้ยเสีย
เอาขวานนี่วะ
เซียนลากครับเซียนลาก
มันอยู่ในขวานนี่นะ
โอ้ บ่บอกเนาะ
สั่นขอนออกมาสั่นขอนออกมา
บ่บอกเนาะมันอยู่ในขวานเนาะหลายหลาย
ขังไว้ในขอนนี่ล่ะเตี้ย อืม
นี่ขวานนี่
ได้เอิ้นได้อยู่ประมาณสามอยู่บ่
โอ้นั่นนั่น
นั่นนั่น
สุบักสุดอีกแล้ว
ทุนนี้ดี
ส่วนปลาขาวจีก็ถือคักเร็วนี่ ตัวหมูนี่มัดตัวนั้น ตั้งแต่ก็สอดสมควรตัวหมูนั่นแหละ
มามามา
โปกเลยบ่เลยไล่ออกมาเอา
ว่าเออว่าละ
โจก
บ่แม่นดีเลย
โจกตึก เจอคือของเงาแล้วเจ้าเด้อ เออที่เราเอาลงมานี่ตีนลง ดึงออกไปเลยนะ ออกมาแล้วล่ะตอนนี้ โปกเข้าไปเลิกปนเลย <laughs> คัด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 
หาพอเขาหรอก
เอ้ยเขายังเก่งไงเขายังเก่งแม่นจังเลย มันก็มีจีรีปลา
มันนั่นยานบ่อนั่นเนี่ยฮะอันยางเนี่ย
บ่
ล่วงไง
อยู่นี่ละ
บ่ของปลาบ่
พูดมันเห็นบ่
นั่งเอาคักๆเน็ตเต็งคักๆปลาขี้เดือดเสี้ยนปลาขี้เดือด
คนเกิดน้ำคือว่าอยู่
โอ้ยบานลงไปเลิกๆแล้วเอามาตื่น
คุณนี่เลยป่ะไปยังนี่
สูตร
สูตร
สูบพี่น้อง
สูตรใหญ่ครับสูตรใหญ่
ความมันต่ำขนาดนี้มันลวงเลยมันแหมันกลางยางเนาะ
ไม่หน้าตาแข็งๆนะอะไรปลาสูตร บ่เล็กนะครับบ่เล็กนะครับใหญ่นะครับโอ้โหโอ้ยหลุดซ้ำ
มันน้ำเรื่องบุกความ
โอ้
อันนี้น้ำตื้นนี่สินะ
มุดน้ำปลาได้ป่ะ
ปลาสูตรที่บ่ต่ำ
เหลือ
โอ้ย ปลาดุกก็มีนะอยู่นี่นะเดี๋ยวนี้
เห็นป่ะ
ในขวานอีกตั้ง
เป็นเกลือเป็นเกลือ
เนี่ยอันนี้อยู่เนาะ
นี่อย่างคือเหี่ยเอาเนาะ
มันหล่นบ่มาเนาะมันต่ำก็ล่วงก็ล่วนแล้ว
ของ ของของ นั่นน่ะ
มึงครับพี่น้องไปนี่หัว
เจอแล้วยศแกจ่ามาเอง
ปลายังอยู่เนี่ยบอกไปอาวุธ
โอ้ไปเอาปลาคอใหญ่ก่อน แม่งแม่งตุ่มขึ้นเลยครับพี่น้องของใหญ่ตุ่มขึ้น อะเนี่ย
กินปวดปัน
<laughs> ไปสุมมาแล้วว่ะ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวหอบขึ้นเลยว่ะ โอ้สภาพครับสภาพ อืมหนาวเนาะ <laughs> ลมเย็นดีวี
เอาตรงนี้แล้วพี่น้อง
เออ
น้ำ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 
อุ่นมาแล้ว
ไอ้ล่ะ
ไอ้โยคนสวย พี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าเขาว่าอยู่คนสวยอีสาว
ป้านปูเนี่ย
บับ
ไหล มันมันไม่ใช่ปู
เขาอยากญี่ปุ่นได้เลยนี่
นี่
เนี่ยเขามักมักเลย
อยู่เข้ากับมาเขียนเนี่ย
ว่าปูไว้อยู่ วันแห้งอี
เอา
มันกัดเนาะ
อย่ามันกัดอยู่บ่ด้วยนี่ไอ้ปูซื้อ
โอ้ย เอาอยู่ว่าอยู่ปีมาแล้ว
มันฝ่ายไหลไปใส่อาวุธ
เขาหู้ยังวะ หู้วะ
นี่เนาะ
โอ้ยกี่วันฝ่ายนี่ ฝ่ายอีปูมันไหลไม่เห็นหู้
มันถึงก็บ่ได้พี่ไก่
แม่งว่าไง
ฮะ
ไม่เห็นหู้อีปูนี่เขาว่า
มันหมดเนาะ น้ำมันเย็นนะ
วันนี้เป็นปีใหม่
ปีนี้แห้งหลายก็ปีไก่เนี่ยมันไปนี่
บ่
เออเขาเขากัดไว้เนาะ
จะได้ปลาใช่หรอ
ได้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 
ลงกับเด้อ
มาตู้เอิญมาปูมาตู้เอิญจะว่าปูได้
โตแม่ ประยุทธ์ประยุทธ์
เนี่ยล่ะ
กระปูอย่าลืมเด้อขึ้นมาแล้วกระปูนะเด้อ
ได้ละ
เดี๋ยวเขาบอกเนี่ยเขา
โอ้พามาซื้อปลาชื่อเนี่ย ดีใจหลายได้มาน้ำ
เอาผู้ใดคือเตรียมน้ำมันไว้วะคือสีชมพูก่อน
น้ำกดน้ำกดต้นใหญ่
เออเออ แล้ว
เบ็ดหน่อย
เลยบอกก็บอกว่าสั่นเลย
มาเก็บผักออกเลยแม่มา
ดีใจหลายไปก็ไปแน่ล่ะ
พูดผักออกก่อน
บุด
ไปแน่
มามาพี่เอาพี่
แก้วไปได้
พี่ มาดูนะ มักเลย
เป็นหน่อย เป็นแกเลย เป็นยังไงเสี้ยนแหเสี้ยนสา
อีกแล้ว
ลงน้ำดอกหนาวให้ไปจกอย่างน้ำตื่นลง
เก็บเลยเด้อ
อีปูหลายหลายนี่
เออเนี่ยละเก็บมาเลยเอาไว้ให้ดอง
ไรเล่นน้อยปลาไปกินหนูแรง
ดองแล้วแล้วผมมาไปกินดอกกินใจเจ้าของนี่ละ
ปลา
เออกูกัดกูกู
เอาเร็ว
มา
ปลาเว้นตาคมไอดินไม่พอเลยไอดินไม่พอเลยไม่สนใจเลยไอดิน เออ ฮะ พอมาแล้ว อืมไปอย่างไปกัน เล่นเลยโอ้ยกากไหลอยากไป
ถือโทษทำอะไรเยอะ
ๆฮะ
ได้ออกบ้านก็ดีใจเห็นปะ
ถือโทษทำไอ้นะ
เป็นหยังโทรศัพท์
ปิดปิด
ก็เพื่อนมาได้ดิ
โอ้
ไม่เนี่ยเต็ม
แค่นี้ดีวะแล้วรอ
เอา
ครับพี่น้อง
เอาอีปูเนาะ
เอา
อ่ะบนด้วยหน่อยนะพูดอ่ะทั้งปูทั้งป่าเนาะพูดอ่ะ
คนละเอียดครับล่อผมมาเอาปูออกจากสาเขา ผมครับว่าไม่หน่อยครับ โอ้ยหลายนอนหนาว
ร้อยเอ็ดเนี่ยไปขายได้เป็นสองร้อยบุตรไอ้ปูนี่
คุณครับ ครับอีปูครับ อายะ อือครับ ไป
เอาแตะปูนบ่
แล้วปูนะครับ